นี่นะครับเรามาเจอยูทูบเบอร์คนดังอีกคนหนึ่งด้วยนะฮะ ยูทูบเบอร์ดังนะฮะคุณแซนดี้นะฮะใครรู้จักมั่งอะใครไม่รู้จักก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับเป็นไงครับสบายกันดีไหมครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะก็มีปาร์ตี้วันเกิดนะฮะเออเออลูกของพี่ที่ร้านนะฮะก็เลยจะไปปาร์ตี้กันหน่อยครับคืนนี้ก็พาเด็กไปด้วยนะฮะ
Birthday party.
birthday party
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ james สวัสดีครับมาเร็ว
Just say hello.
Say สวัสดีครับ
Hello.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
And James as well. James สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Good boy.
สวัสดีค่ะ
Alright, we let's go. We're gonna go there now. Let's go. นี่นะครับดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเดี๋ยวนี้อังกฤษไม่ใช่จักรยานอย่างเดียวนะฮะอันนี้เป็นสกูตเตอร์ด้วยนะฮะมันไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่นะครับทุกคนครับก็มาถึงร้านแล้วนะฮะเดี๋ยวพามาดูข้างในฮะไฟยังเปิดอยู่เลย
ครับยังครับยังครับก็เสร็จหนามันแน่พอเดี๋ยวเสร็จจะไม่ได้อยู่แล้ว
เขาก็เช็ดอะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาถ่ายคลิปพอดีเลยเนี่ยได้แต่ก่อนนะวันเกิดอันนี้เพิ่งผ่านไปแล้วนะฮะอันนี้เพิ่งได้ของขวัญวันเกิดนะฮะจากก๊อฟนะฮะเชฟก๊อฟนะฮะแต่จริงๆวันเกิดคือคนเสื้อขาวนี่นะไม่ใช่
This guy.
jessi do you say thank you
Thank you jessi hold it.
jessi เขินนะฮะ
เอา
เกมเอาอะไรถ่ายอ่ะ
เอ่อ ดี เจ ไอ ฮะ
มันไม่คืนนะ
เนาะ
มันคล้ายๆ GoPro คล้ายๆ GoPro แต่มัน
มันมีคือจะก๊อกนะ เอาไหมหนูจะเอาไหม
แพงไหมอ่ะ
อันเนี้ย
ก็ถือเอาค่ะ
สามร้อยห้าสามร้อยสามร้อยกว่า
จะ hold it yes เอาไปเอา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 โอเค
โอ้ดีเนาะ
สามร้อย
Come on
มันกระทัดรัดดีอ่ะ
ใช่ ใช่มันไม่สั่นด้วยฮะ
อืม
โอ้แต่มืดมืดมากเลยต้องเปิด
เปิดไฟสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับแกะเร็ว
เจมส์เขาหล่อด้วยเนาะดูผมเขาสิ
เอาก็ไปช่วยแกะดิ
ได้เลยครับไหนดูหน่อยใกล้ๆหน่อยโอ้ได้ cake มาแล้วเหรอ Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Happy birthday dear น้องอาร์ม <laughs> Happy birthday to you เอาครับน้องอาร์มวิชยังเนี่ยโอ้โหนี่นะ
อุ้ยพี่พี่พี่พูดจอทาเป้าอยู่พี่
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
อีกรอบกลับมาดูของกันต่อนะฮะอันนี้ได้ของขวัญย้อนหลังนะฮะวันเกิด
อันนี้ของเจมได้ย้อนรับกูไปเป่า cake อุ้ยสกาได้ก่อนล่วงหน้าเหรอ
โอ้
โอ้
เป็นหุ่นได้เป็นรถได้
อะไรลูกไหนดูหน่อย
ให้พี่แวนช่วยแกะ
อะไรลูกดูโอ้
ให้แวนช่วยแกะ
ขอบคุณครับยัง
ให้พี่แวนช่วยแกะเหรอ
ให้พี่แวนช่วยแกะไหมช่วยแกะไหม ช่วยแกะไหม
เอา wine บอกเออลุงมีเหล้าอยู่ค่ะ
อ้าว ไปเอาเลยไปเร็วไปเร็วไปเอาเลยไปเลย
ตามไปเอาแล้วนะ Thank you. Jessi, what did you get? Whoa, you got Barbie, Jessi.
You got a baby. You got a baby, Jessi. Where's the baby?
Oh, the baby, you like baby, Jessi?
Oh, Jessica.
Oh, it's quite scary, Jessica. นี่นะครับ เรามาเจอยูทูบเบอร์คนดังอีกคนหนึ่งด้วยนะฮะ ยูทูบเบอร์ดังนะฮะคุณแซนดี้นะฮะ ใครรู้จักมั่งอะใครไม่รู้จักก็ไม่ใช่แล้วนะฮะ
That's for Jessica.
โอ้จริงๆวันเกิดน้องน้องอาร์มนะเสื้อขาวนะ แต่ รู้สึกเรามาเรามาเขาเรียกว่าอะไรนะ มาพา มานี่ปาร์ตี้เขาเลยนะนะ นั่นนะฮะแกะให้นะฮะ
จ้าจ้า เนี่ย ข้าวแหนมข้าวทอด
อันนี้เชฟ
แม่
พ่อเจ้าของวันเกิดค่ะ อันนี้คุณหญิงแม่ คุณเอ็มออน
เราเข้าใจว่าเป็นกลมๆนะ อะไร ไม่มันกลมมันมันมันสุกยากไงพี่เปิ้ลจ้ะ อ๋อสวัสดีค่ะ โอ้ยบอกคู่หีเลยไหม
หากล่องเล่นให้เสร็จแล้วเอาตรงเป็นหุ่นยนต์เหรอ เออใช่มันเป็นเออ รถเป็นหุ่นนะเออว้าวนะ นี่ฮะรถเป็นหุ่นยนต์นะก็ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ฮะ นี่ครับมีหัวปลาด้วยนะ ยำมะม่วงนะฮะใช่ป่ะยำมะม่วงป่ะ ตำมะม่วงใช่ป่ะ ไข่ปูนะฮะ cake ใช่รู้สึกว่าเป็นมะม่วงแหละ ส่วนนี้ก็ อืม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอะไรทอดนะฮะ นี่ปลาดุกฟูครับปลาดุกฟู อืมน้ำลายไหลเลยนะ <laughs> นี่อะไรลูก ไอ อืม ยังมีเหรอ cake นะโอ้ยเจมส์เดี๋ยวตักให้มา เมื่อกี้ก็ครูแซนดี้นะฮะให้ wine มาขวดหนึ่งนะฮะ คนด้วยนะฮะ ใครจะดื่มเนี่ยต้องใส่อิวแน่เลยนะ <laughs> พี่ไม่ดื่มว่ะ ไปดูนะฮะ วิ่งล้อมโต๊ะแล้วก็กลับมานะครับเจมส์ go <laughs> เขาเขาไม่ได้วิ่งหาหนูหน่อยเจมานี่ลูกโอ้ยเจมานี่เร็ว <laughs> Yes, you done it. <laughs> เจมาเจสซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ leave now เลย
บอส
No แล้วเดี๋ยวพี่เช็ค train
เชื่อออนเชื่อออน
ออนโอเค
ไม่
บอยให้ใครก็ได้ไป
น้อง
เพื่อน
แต่ว่าออนออนกับไอ้อิ๋วจะเดินไปส่งเอง
ไม่พี่
ไม่ต้องให้ไอ้มาร์คหรอกไม่ต้องถึงมือไอ้มาร์คออกถึงมือออนพอ
You แค่ make sure ว่าหมาไม่มี train
มันไม่มีแล้ว
Okay.
กูเป็นลูกแล้ว
เอาเช็คเช็ค train เช็ค train หน่อยมาร์คมาร์คเช็ค
มองมีเหรอเป็นลูกแล้วเหรอเนี่ยมองมองหน้าเป็นลูกแล้วเหรอ
เช็ค train หน่อยมาร์คมาร์ค
มองหน้าเป็นลูกชื่ออะไรนะ
ตะวันตะวัน
มองหน้าเป็นตะวันแล้วเนี่ยมอง
ว่าทำเทป
แต่งตัวโอเคนะ
No
เป็นตะวันแล้ว
เราอยู่แล้ว
อ๋อ train คือรถไฟ
Yes.
อ๋อไม่ใช่กระเด็น
แจ้งนี่เดี๋ยวเข้าไป
จะบอกอยู่
โอ้โอเคนะ
รอก่อนเดี๋ยวออนเดินไปออนยืมเสื้อก่อน
เออได้ได้ได้
จะจะเดินไปส่งแก
No, it's okay.
บอบอ
ไม่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พี่ซันนี่จะไปที่ยัง
พี่ตรงไหน
ยัง
พี่ตรงไหนคะ
มาเอาอย่างนี้งั้นไปกับพี่ซันนี่ก็ได้ เดี๋ยวพี่ซันนี่ต้องรับรับที่ station
ดอกจังไหนรถเราจอดอยู่หลังบ้านเอายังไปก็ได้
แล้วค่ะ
เอาเลย
เพื่อนเล่นเหรอคะ
You check it
โอ้โหนี่ไงอันนี้อันนี้เขา
โกรธเล่าไปไป
จะมา
ถอดเสื้อเจ้ามา
อ่ะแล้วก็กด
You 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 check last train ว่า
เอ่อร้าน train ครับ
เต็มใช่ค่ะ
ร้าน train
ไปเร็วไป
จริงๆก็คือว่าก็อยากไปส่งอยู่รถมันเต็ม
นี่ไงร้าน train ร้าน train มากดอึ้งอ๋อไม่มี
จริงเหรอ
เฮ้ยว่าไงเราเฮ้ยนอนนะ
โอ้ยทองทูมันอ่านอย่างเนี้ยเร็วๆทองทูมัน
เล่นเหรอมันไม่มีมันไม่มีรถไฟแล้ว
เอาเออไม่ Uber ไม่ Uber เลย
ไม่ไม่ you check ก่อนสิ
อยู่เช็คกูดิฮะ
ไม่มันหมด
เช็คกูดิ